สวัสดีครับร้องเล่นๆเต้นง่าย by ครูนกเอี้ยงวันนี้จะมาสอนไลน์แดนซ์จังหวะช่าช่าช่านะครับในเพลงรัตนาสามช่าเราจะเต้นทั้งหมด4บาร์4 8นะครับเราจะเริ่มจากบาร์ที่1นะครับ5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7 8ต่อไปจะเป็นบาร์ที่2นะครับ5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7 8ต่อไปจะเป็นบาร์ที่3ครับ5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7 8ต่อไปจะเป็นบาร์สุดท้ายครับบาร์ที่4นะครับ5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7 8ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ครูนกเอี้ยงด้วยนะครับ